สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจจะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า Horus Heresy เล่มที่ สาม Galaxy In Flame จักรวาลในกองเพลิง วางจำหน่ายแล้วครับ สามเล่มนี้คือการเปิดภาพมหาสงครามกบฏ Horus Heresy ที่ War Master Horus บุตรของ Emperor แปดเปื้อนด้วยพลังงานแห่ง Chaos กลายเป็นจอมมารและต้องการที่จะเผากาแล็กซี่ให้ลุกเป็นไฟ เขาได้ชักชวนเหล่าพี่น้อง Primarch กว่าครึ่งทำสงครามกลางเมืองทั่วจักรวาล หมายที่จะโค่นล้ม Emperor ในเล่มที่ หนึ่ง เราจะได้เห็น Primarch Horus บุตรของ Emperor คนที่ Emperor รักที่สุด ประสบความสำเร็จที่สุด ได้รับแต่งตั้งให้เป็น War Master ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของ Imperium ควบคุมกองกำลังทั้งหมดของ Imperium ของทุก Primarch ทุกตน เป็นรองแค่แต่ Emperor คนเดียวเท่านั้น เขาจะแสดงความกล้าหาญความเป็นผู้นำสาเหตุว่าทำไมทุกคนทุก Primarch ถึงยอมรับในตัวเขาทำไมเขาถึงเหมาะสมที่จะเป็น War Master ที่สุดนำพากองกำลังของเหล่า Primarch ทุกตน ออกตะลุยบนดาวนับล้านดวงทั่วกาแล็กซี่ทำสงคราม Great Crusade รวมมนุษยชาติเป็นหนึ่งภายใต้ธงของ Imperium เพื่อ Emperor แต่มันก็จะแสดงให้คุณเห็นถึงเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มเพาะบ่มในใจของฮอรัสเช่นกัน ในวันที่ Emperor ได้ทิ้งเขาไป พอเล่มที่ สอง False Gods ทวยเทพจอมปลอม เมล็ดพันธุ์นั้นได้เติบโตขึ้น จากความโหดร้ายของสงคราม การทรยศ แผนการของพวก Chaos ที่ชั่วร้าย โดยมี First Chaplain Erebus แห่ง Word Bearers คอยเป่าหู คอยชักใยอยู่ตลอด และเขาได้พลาดพลั้งในเล่มนี้ ถูกดาบต้องสาปทิ่มแทงเลือดไหลไม่หยุด ลูกๆ ตกหลุมพรางของพวก Word Bearers นำพาร่างของฮอรัสที่บาดเจ็บสาหัสไปสู่วิหารอสรพิษ และณที่แห่งนั้นเขาก็ได้ถูกส่งวิญญาณเข้าไปในมิติวาร์ปเพื่อพบเจอกับเหล่าเทพแห่ง Chaos ในวันที่เขากลับออกมา เขาก็ไม่ใช่ฮอรัสตนเดิมอีกเลย และในเล่มที่ สาม Galaxy In Flame จักรวาลในกองเพลิงนี้ฮอรัสบัดนี้ได้กลายเป็นจอมมารผู้ต้องการเผาทำลายทั้งกาแล็กซี่ไปเรียบร้อยแล้ว มันจะเล่าเรื่องราวของสงครามแรกของ Horus Heresy นั่นก็คือ Battle of Isstvan Three ในวันที่กองกำลังลีเจียนกบฏปล่อยไวรัสบอมฆ่าลูกของตนเองที่ยังภักดีต่อ Emperor ทั้งหมด นั่นก็คือ Sons of Horus World Eaters Emperor Children และ Death Guard เรื่องราวจะเป็นยังไง มันจะเปิดนำพาเราไปสู่มหาสงครามอันยิ่งใหญ่ที่เผาทำลายทั้งกาแล็กซี่ กลายเป็นนิยายนับร้อยนับพันเล่มหลังจากนี้ เป็นรากฐานของ Warhammer สี่สิบ เค ที่ Imperium ล่มสลายไม่มีวันฟื้นฟูกลับไปสู่จุดเดิมได้อีกเลยได้อย่างไร เราไปติดตามกันในเล่มที่ สาม Galaxy In Flame จักรวาลในกองเพลิงนะครับ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Legendary Wargame และร้าน Warhammer ทั่วประเทศ จัดส่งพร้อมกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ สวัสดีครับ